ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ตอนเช้า โอ้ สระนี่ปลาเยอะเลย ตา เมื่อวานได้กิโลตา ถึง 50 ไหม ถึง 50 โลไหม ใช่ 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 กะมันถึง 50 ไหม นี่ เนี่ย ดูรถมันสายแตก ใช่ ผมตักให้ก็เขาก็ไม่แย่ง รถสระนี่ปลานิลเยอะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะถม ปลานิลก็จะเยอะหน่อย ตอนนี้ไอ้ขานั้นมันจะสายมันจะแตก ครับ มาเคลียร์เศษปูนตาเขาจะเก็บ ผมจะตักเหล็กให้แกอยู่ แกมีเพื่อนแกก็จะแย่งเอาอย่างเดียว นี่สายแตกสองเส้นเลยครับพี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร แค่มาเคลียร์เศษปูนนาทีแล้วเอามาทิ้งเนี่ย ดูให้ชัดๆ หน่อยครับผม รถขยันสายต้องแตกนะ คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องยูทูบของพี่เฮงแมคโครเนาะ จังหวัดชลบุรีเหมือนเดิมนะครับผม สายแตกเส้นหนึ่ง เนี่ยเส้นหลักเนาะพี่น้องเนาะ เส้นโยกเนาะ เนี่ย แตกเส้นเนี่ย แต่ช่างฝั่งนู้นถอดมันเกะกะ ต้องถอดตัวนี้สายนี้ทิ้งด้วย แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างบน แต่มันเกะกะ เราต้อง สมมติเราต้องถอดฝามันออกนะพี่น้องนะ เนี่ยเส้นเนี่ย เส้นกลับหรือเส้นอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ลืมมันเลย เนี่ยเส้นเนี่ย รวมยังไงวะเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง แต่เนี่ยมันไปอยู่ในปั๊มมันนั่นเนาะ เป็นหกเหลี่ยม ต้องใช้หกเหลี่ยมข้างนี้ ทางนี้ใช้พวกให้กุญแจเลื่อนได้นะ นี่นะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยครับผม ขอบคุณครับ